ขอเชิญร่วมงานฉลองวิหารและยกยอดฉัตรเจดีย์สลีศรีจอมตองณที่พักสงฆ์โดยแสงธรรมแสงแก้วบ้านแม่ต๋องหมู่ที่ 6 ตำบลป่าหุ่งอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ในวันที่ 3 และ 4 กรกฎาคม 2565 นี้ ด้วยทางคณะกรรมการพร้อมด้วยคณะศรัทธาที่พักสงฆ์แม่ต๋องได้ร่วมใจกันสร้างวิหารขึ้นมาหลังหนึ่งเพื่อประกอบกิจในทางพระพุทธศาสนา บัดนี้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทางคณะกรรมการและคณะศรัทธาบ้านแม่ต๋องจะได้ทำการถวายวิหารและเจดีย์ไว้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา จึงขอเรียนเชิญท่านผู้ใจบุญเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนอานิสงส์ผลบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบความสุขความเจริญประกอบด้วย อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สนับสนุนโดย บ้านลัวะแม่ต๋อง และสมาคมลัวะแห่งประเทศไทย